สวัสดีครับสำหรับเพลงที่ผมเล่นไปเมื่อตะกี้นะครับหรือรูปแบบการเล่นเมื่อตะกี้เนี่ย จะสังเกตว่าผมเล่นมีทั้งเสียงคอร์ดและก็มีเสียงเมโลดี้ด้วย ไปด้วยกันลักษณะการเล่นแบบนี้เราเรียกว่าการเล่นแบบ fingerstyle นะครับ การเล่นแบบ fingerstyle คือการเล่นที่มีทั้งคอร์ดและก็เมโลดี้ไปพร้อมๆกัน นะครับ วิธีการเล่นเล่นอย่างไรหลายคนอยากจะเล่นแบบนี้เล่นอย่างไร วิธีการเล่นเริ่มต้นเลยนะครับจะต้องสามารถเปลี่ยนคอร์ดได้จับคอร์ดให้ได้ก่อนอันดับแรก นะครับ จับคอร์ดให้ได้ก่อนจับคอร์ดแบบไหนเราเริ่มต้นด้วยคีย์ C ก่อน นะครับซึ่งคีย์ C นั้นก็จะประกอบด้วยคอร์ด C D minor E minor F G7 A minor เอาแค่6คอร์ดพอในคีย์ C มี6คอร์ดแค่6คอร์ดลองเปลี่ยน ไปยังกรุ๊ปต่างๆเช่นกรุ๊ปแรกอาจจะเป็นกรุ๊ป1 6 2 5ก่อนเช่น 2 3 4 2 3 4 2 3 4 1 2 3 4 เปลี่ยนให้ทันด้วยนะครับต้องเปลี่ยนให้ทันจังหวะด้วยนะครับอาจใช้ beat ไม่ต้องเร็วมากครับ2สามารถที่จะ เกาหรือ picking กระจายคอร์ดได้ วิธีการกระจายคอร์ดเนี่ยก็จะเริ่มจากอะไร เริ่มจาก ฟอร์มมันมีหลายแบบอย่างฟอร์มแรกที่นิยมกันก็คือเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบส นะครับแล้วก็ลองเล่นด้วยกันผสมกัน อาจจะใช้กรุ๊ปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเป็นกรุ๊ป C ไป A minor A minor ไป D minor D minor มา G7 นะครับเรียกว่ากรุ๊ปง่ายสุดแล้วนะครับก็คือ1ไป6 6ไป2 2ไป5มันก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็อันที่3นะครับสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้เลยนะครับก็คือการทำความเข้าใจ ระหว่างความของความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ด นะครับกับเมโลดี้ว่ามันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรก็ต้องรู้ว่าคอร์ดคืออะไรก่อนอันดับแรก นะครับแล้วก็มันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับเมโลดี้และบันไดเสียง นะครับมันมีความสัมพันธ์อย่างไรซึ่งในเนื้อหาและแบบฝึกเนี่ยผมจะมี สอนตรงนี้นะครับ <coughs> สิ่งต่อไปก็คือ สามารถที่จะ เล่นเมโลดี้หรือทำนอง ในขณะที่ picking ได้ โหทำยังไงผมมีแบบฝึกแล้วก็ได้สร้างแบบฝึกมาแล้ว เดี๋ยวตามมานะครับแล้วผมจะสอนให้อย่างละเอียดเลย ตามผมมาครับ ครับเราเริ่มแบบฝึกที่1เลยนะครับก่อนที่เราจะไป การเล่นแบบ fingerstyle อย่างเต็มรูปแบบ เราเริ่มบทฝึกที่1ก็คือการจับคอร์ดหรือการเปลี่ยนคอร์ด เราจะเริ่มที่คอร์ดของบันไดเสียง C คอร์ดบันไดเสียง C ประกอบไปด้วย 6 คอร์ดด้วยกันที่นำมาใช้จริงๆจริงๆมีทั้งหมด7คอร์ดแต่คอร์ดที่7เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันใช้แค่6คอร์ด ก็ได้แก่คอร์ดที่1คือคอร์ด C นะครับคอร์ดที่2คอร์ด D minor คอร์ดที่3คอร์ด E minor คอร์ดที่4คอร์ด F คอร์ดที่5คอร์ด G7 หรือคอร์ด G อย่างเดียวก็ได้ แล้วคอร์ดที่6คือคอร์ด A minor นะครับ จับอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นที่ ตรงที่ หน้าจอให้นะครับเอาละเดี๋ยวเราลองมาฝึกง่ายๆก่อนในการเปลี่ยนกรุ๊ปของคอร์ดในบันไดเสียงคีย์ C ก็คือกรุ๊ปที่1จะประกอบด้วยคอร์ดที่1คือคอร์ดเป็นการเดิน1ไปหา6 6ไปหา2 2ไปหา5ลองดูนะครับว่ามันจะมีชื่อคอร์ดอันดับคอร์ดอยู่ตรงนั้นว่าคอร์ดที่เท่าไหร่คอร์ดที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตรที่กรุ๊ปที่1ก่อนคือกรุ๊ป1 6 2 5ก็จะประกอบด้วยคอร์ดที่1คอร์ด C กรุ๊ปที่6ก็คือ A minor เปลี่ยนง่ายนะครับเปลี่ยนง่ายกรุ๊ปที่2คือ D minor อาจจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า A minor ไปหา D minor อาจจะต้องเปลี่ยนทุกนิ้วแล้วก็กรุ๊ปตัวต่อไปก็คือ G7 ไปD minor ไป G7 แล้วกลับมาที่ C นะครับผมขออธิบายตรงนี้ว่า ในการเปลี่ยนคอร์ด1ไป6ถือว่าง่ายสุดละ นะครับ1 6ง่ายสุดเพราะว่าเป็นการเปลี่ยนคอร์ด C ไปหา A minor เปลี่ยนแค่นิ้วเดียวครับ เลื่อนไป เห็นไหมครับ ใครไม่ถนัดก็ลองฝึกช้าๆก่อน นะครับลองตีดู แค่นี้ให้คล่อง เปลี่ยนไม่ยาก ต่อไป เดินทางจาก A minor ไป D minor อันนี้จะยากสักนิดหนึ่งเพราะต้องเปลี่ยนทุกนิ้ววิธีการเปลี่ยนนะครับวิธีการเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ A minor เราจะไป D minor ใช่ไหมครับบางทีเราไปพร้อมกันเลยเนี่ยมันไปไม่ได้มันสับสนมันแล้วมันเปลี่ยนไม่ทันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเล่นพลาดเล่นผิดเพราะนั้นวิธีการฝึกแบบนี้ง่ายๆก่อนนะครับให้เราเปลี่ยนไปทีละนิ้วเริ่มจาก นิ้วชี้ก่อน ให้ลงมาก่อนเพราะรูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะต้องมีผู้นำให้นิ้วชี้เป็นผู้นำก่อน1 step 1นะครับก็ลองฝึกอันนี้ไม่ยาก เมื่อเราเปลี่ยน step ที่1ได้แล้วเราต่อ step ที่2 2คือเอา2นิ้วลงมาพร้อมกันปั๊บเห็นไหมครับ ขึ้นเอาลงเอาขึ้นเอาลงคนที่เริ่มฝึกใหม่ก็จะงงเอ้ยนิ้วขึ้นเอ้ยมันลงมันจะแยกแต่เราทำบ่อยๆมันก็จะก่อให้เกิดความถนัดขึ้นนะครับดูใหม่นะครับนิ้วชี้นะ1 2โดยเราฝึกเปลี่ยนเป็นจังหวะก็ได้นะครับนะ2 step step นี่คือ3 4 1 2แล้วเปลี่ยนได้เร็วขึ้น3 4 1 2 3 4 1 2นะครับแบบนี้แล้วก็ลองดู3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ฮึบ1 2 3ฮึบ2 3 4เห็นไหมครับแล้วต่อไปก็คือการเปลี่ยนจาก G7 จาก D minor ไป G7 ทุกทีนะ D minor ไป G7 อันนี้ไม่ยากอันนี้ก็เปลี่ยนชุดเดียวขึ้นไปเลย นะครับชุดไปก็แบบนี้ เรานิ้วชี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเราส่งมันขึ้นไป นะครับเอา C คอร์ดลองดูนะครับ1 2 3เปลี่ยน 2 3เอาลงมา เอาขึ้นไป นะครับและชุดสุดท้ายนะครับเป็นการเปลี่ยน ท้ายก็คือการเปลี่ยนจาก G7 มาหาคอร์ด 4อันนี้จะเปลี่ยนยากสักนิดหนึ่งซึ่งก็ต้องใช้วิธีการเปลี่ยนแบบ2 step เหมือนกับเราเปลี่ยน A minor มา D minor เพราะมันเปลี่ยนทุกนิ้วอันนี้ก็เช่นกัน แต่อันนี้ เราเริ่มเปลี่ยนที่ตัวบนก่อนเพราะว่าเวลาเราดีดสายเนี่ยเราจะต้องดีดโดนเส้นบนก่อนเราก็ฝึกเปลี่ยนตัวบนก่อนนะครับจาก G7 มา C เอา2นิ้วลงมา เห็นไหมครับเอาลงมา บางคนอาจจะพอลงงง นิ้วมันงงนะนิ้วมันงงมันขึ้นลงผิดแล้วก็ช้าๆก่อนช้าๆก่อนนะ ใช้สมาธิ ใช้สติ เนี่ยดนตรีมันได้สติตรงนี้ได้สมาธิตรงนี้ เพราะเราไม่มีสมาธิเราก็ทำพลาดเห็นไหมฮะ อึ๊บเนี่ย เปลี่ยนละ step ที่1 step ที่2เอานิ้วชี้ขึ้น เห็นไหมมี2 step แล้วก็เราลองฝึกดู3 4 1 2นะเริ่มใหม่3 4 1 2เร็วขึ้น3 3 4 1 2นะแล้วก็ลองดู 2 3ฮึบ เห็นไหมเป็นได้แล้วฝึกแบบนี้หลังจากนั้นก็ลองเล่นทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยทั้ง4คอร์ดวนไป C A minor D minor G7 ก็จะเป็นแบบนี้3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4นะครับโอเคนะครับนี่คือบทที่1แบบฝึกที่1ที่จะต้องทำให้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อเลยครับ นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนคอร์ดได้ทั้ง4คอร์ดเมื่อกี้เป็นกลุ่มแรกก่อนกลุ่มอื่นค่อยว่ากันนะเอากลุ่มแรกให้ได้ก่อนนะครับเราก็มา เริ่มการฝึกเกามือขวานะครับซึ่ง บางคนไม่เคยได้รับการฝึกมาเลยมันก็จะเก๊ๆกังๆแต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะเกิดความถนัดที่ขึ้นเอง สิ่งเหล่านี้นะครับต้องใช้เวลาในการฝึก นะรีบร้อนไม่ได้นะครับเราจะมาครั้งเดียวแล้วได้เลยยากครับไม่มีทางลัดฝึกก่อนครับฝึกมากแล้วก็ได้มากอ่ะวิธีการเกาหรือการ picking จะเป็นอย่างนี้นะครับ สายเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นมีทั้งหมด6เส้นด้วยกันจะแบ่งเป็น2ส่วนเขาเรียกส่วนของสายเบส นะครับแล้วก็ส่วนของสายคอร์ด นะจะเป็นสายแล้วก็วางนิ้ว ตามตำแหน่งเลยก็คือนิ้วโป้งเนี่ยให้เขาทำหน้าที่ดีดในส่วนของสายเบสเท่านั้นนะครับนะสายเบสจะเส้นไหนนั้นขึ้นอยู่ที่ว่าคอร์ดนั้นเป็นคอร์ดอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าคอร์ดนี้ควรจะเล่นเบสสายอะไร นะครับ นิ้วชี้ให้ วางไว้ที่เส้น3นิ้วกลางวางไว้เส้น2นิ้วนางเส้น1เพราะเราจะใช้ชื่ออย่างนี้ว่านิ้วโป้งจะเป็นเบส นิ้ว2จะเป็น3นิ้วชี้จะเป็น3นะครับตามเส้นเลยครับนิ้วชี้3นิ้วกลาง2นิ้วนาง1และสูตรมันเป็นแบบนี้นะครับเบส3 2 3 1 3 2 3เบส นะครับเบส3 2 3 1 3 2 3เบสซึ่งเราจะเล่นเบสเป็นสัดส่วนตัวคาเบส1ชั้น ถ้าตัวดำ มันจะเป็นอย่างนี้ เบส3 2 3 1 3 2 3แล้วก็เบสอันนี้คือตัวดำแต่เราจะเล่นตัวคาเบส1ชั้นก็หมายความว่า1เคาะเล่น2ตัวโน้ต อย่างเช่นตัวแรกเบส3 2ก็จะเบส3 2เห็นไหมครับเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบสก็จะวนลูปไปแบบนี้เมื่อเราเล่นเราก็ลองฝึกดูก่อนแค่มือขวามือเดียวคอร์ดจะไม่ต้องจับโดยเอานิ้วโป้ง เล่นสายที่ 6 ก่อนเริ่ม นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เบส 2 3 1 3 2 3 เบส3 2 3 1 3 2 3 เบสหลักในการเกานะครับเกาบางคนเกามาแตะไม่ต้องไปแตะแล้วครับ ให้มันเขาเรียก free stroke เลยก็คือดีดแล้วก็วางนิ้วนะ control นิ้วให้อยู่ประมาณตรงกลางบางคนไปมันจะให้ จำตำแหน่งให้นิ้วทุกนิ้วจำตำแหน่งให้ได้อยู่เนี่ยอยากเคลื่อนข้อ มือ นะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่เดิมเพื่อที่จะเป็นหลักในการจับไม่พลาดในการดีดสายแต่ละสายนะครับก็จะเป็นนี้เบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3เบส นะครับอันนี้ไปฝึกมาให้คล่องนะครับในส่วนมือขวาเมื่อเราคล่องแล้วเราลองเอา2อย่างมาผสมกัน นะครับโดย คอร์ดเอากรุ๊ปก่อนหน้านี้มาใช้เลยคือ C A minor D minor G7 นะครับ แล้วลองเปลี่ยนให้ทัน เริ่มจากคอร์ด C คอร์ด C นั้นใช้เบสเส้นที่5นะครับ A minor เส้นที่5 D minor เส้น4 G7 เส้น6เดี๋ยวเป็นอย่างไรเนี่ยจะไปดูทำไมต้องเส้น5ทำไมต้องเส้น6เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง คอร์ด ความสัมพันธ์ของคอร์ดกับเมโลดี้นะครับ ดูนะครับ3 4 เบส3 2 3 1 3 2 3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 เบส เห็นไหมครับ ก็ลองฝึกแค่นี้ก่อนสำหรับบทฝึกนี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับให้ท่านผู้ชมได้ลองไปฝึก เรื่องการเปลี่ยนคอร์ดทั้ง4คอร์ดให้ทันนะครับ แล้วก็ฝึกเกานะฝึกเกาฝึก picking ให้ทัน4คอร์ดนะครับแล้วในคลิปต่อไปผมจะมาพูดถึง เราก็จะมาต่อเรื่องของการเล่น แบบ fingerstyle นะครับซึ่งได้เกริ่นไปแล้วว่าการเล่นแบบ fingerstyle คือการเล่นมีทั้งคอร์ดและก็เมโลดี้ เพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปผมก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคอร์ดกับเมโลดี้ รวมถึงเรื่องของบันไดเสียงว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร นะครับจะเจาะลึกเข้าไปตรงนั้นรวมถึงเข้าสู่บทฝึก นะครับบทฝึกที่1ซึ่งผมได้เขียนด้วยโปรแกรม Sibelius นะครับ เพื่อจะพาไปสู่การเล่นเป็นบทเพลง โดยใช้ สัญลักษณ์กุญแจ บรรทัด5เส้นนะครับกุญแจซอน รวมถึงการอ่านวิธีการอ่านโน้ตแท็บ ซึ่งจะทำให้ท่านได้ง่ายต่อการเล่นต่อการแกะเพลงต่อการอ่านตัวโน้ตซึ่งทำไว้หลายเพลงเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ